เหตุการณ์ที่ต้องระวัง มะเร็งเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้อย่างเงียบๆและส่งผลกระทบรุนแรงต่อสุขภาพและชีวิตของเรา ความจริงแล้วร่างกายของเราไม่ได้เป็นเหมือนเครื่องจักรที่มีปัญหาจะแสดงออกเป็นรูปแบบที่ชัดเจนเสมอแต่มักจะส่งสัญญาณเตือนมาก่อนว่ามีบางอย่างผิดปกติซึ่งเราอาจไม่สังเกตเห็นได้ง่ายๆ จึงต้องระวังและสังเกตอาการต่างๆที่อาจเป็นสัญญาณเตือนของมะเร็ง 3 อาการที่เกิดบ่อยๆ ตอนกลางคืนที่ควรระวังเสี่ยงมะเร็ง ปวดกระดูกตอนกลางคืน อาการปวดกระดูกที่เกิดขึ้นในช่วงกลางคืน และไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน อาจเป็นสัญญาณของมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือมะเร็งกระดูก ซึ่งเกิดจากการที่เซลล์มะเร็งกระตุ้นกระดูกทำลายทำให้เกิดการอักเสบต่อเนื่องพอเราเป็นอยู่ในสภาพนิ่งๆ ตอนกลางคืนความเจ็บจึงเด่นชัดขึ้น หากปวดกระดูกเกิดขึ้นบ่อยๆ และรบกวนถึงการนอนควรสงสัย และไปตรวจเพื่อความแน่ใจ สิ่งที่ควรสังเกต ปวดกระดูกโดยไม่ทราบสาเหตุ ปวดแรงตอนกลางคืนแม้ไม่ได้ใช้งาน ปวดต่อเนื่องหลายสัปดาห์และกินยาไม่ดีขึ้น เหงื่อออกมากผิดปกติ Night Sweat เหงื่อออกมากตอนกลางคืนที่ทำให้เสื้อผ้าและที่นอนเปียกอาจเป็นสัญญาณของมะเร็งต่อมน้ำเหลือง หรือมะเร็งเม็ดเลือดขาว ซึ่งเกิดจากการที่เซลล์มะเร็งกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานเกินเหมือนกำลังต่อสู้กับเชื้อโรคแต่จริงๆแล้ว ไม่มีเชื้อโรคอยู่ในร่างกายหากเหงื่อออกมากผิดปกติเกิดขึ้นบ่อยๆ ควรไปตรวจสอบเพื่อค้นหาสาเหตุ สิ่งที่ควรสังเกต เหงื่อออกหนักจนเสื้อผ้าที่นอนเปียกทุกคืน ไม่ได้ออกกำลังกายและไม่ได้เจออากาศร้อนแต่ยังเหงื่อท่วม มีอาการอื่นร่วมด้วยเช่นน้ำหนักลดหรือไข้ต่ำตอนดึก ไข้ต่ำๆตอนกลางคืน ไข้ต่ำๆที่เกิดขึ้นตอนกลางคืนอาจเป็นสัญญาณของมะเร็งเม็ดเลือด หรือมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ซึ่งเกิดจากการที่เซลล์มะเร็งปล่อยสารบางอย่างทำให้ร่างกายอยู่ในโหมดอักเสบตลอดเวลาพอระบบภูมิคุ้มกันทำงานมากขึ้น ตอนกลางคืนอาการไข้ก็เลยโผล่มาเป็นสัญญาณเตือน สิ่งที่ต่างจากไข้หวัดทั่วไป ไข้ไม่ค่อยหายเอง กินยาลดไข้ไม่ดีขึ้น เป็นเป็นหายหายเรื้อรังนานเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือน หากมีอาการไข้ต่ำๆตอนกลางคืนเกิดขึ้น เรื่อยๆควรไปตรวจเลือดเพื่อค้นหาสาเหตุ ทำไมอาการถึงโผล่ตอนกลางคืน ตอนกลางวันเราไม่สามารถสังเกตอาการเหล่านี้ได้ง่ายๆ เพราะมีกิจกรรมและสิ่งรบกวนอื่นๆ ทำให้เราไม่สนใจได้ตอนกลางคืนเมื่อร่างกายนิ่งๆ เงียบๆ ไม่มีสิ่งอื่น ดึงความสนใจความผิดปกติจึงเด่นชัดขึ้นทำให้เราเห็นและรู้สึกอาการเหล่านี้มากขึ้น สรุป หากมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นและรบกวนชีวิตประจำวันอย่ามองข้าม และควรไปพบแพทย์ เพื่อตรวจสอบเพื่อค้นหาสาเหตุ การตรวจสอบ และเจอโรคเร็วจะช่วยให้มีโอกาสรักษาหายสูงกว่า แต่อย่าลืมว่ามีอาการเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นมะเร็งแน่นอน การตรวจสอบ และค้นหาสาเหตุ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำเพื่อความปลอดภัยของสุขภาพเราเอง เพื่อนๆที่สนใจสุขภาพและต้องการเพิ่มความรู้เกี่ยวกับมะเร็ง และอาการเตือนอย่าลืมแชร์ และติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากหมอเจตได้เลยครับ